We were searching for a comet, just a crumb this world I
การ์ตูนเสริมสร้างจินตนาการ และจินตนาการดีต่อเด็กอย่างไร หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมเด็กๆถึงชอบดูการ์ตูน และชื่นชอบตัวการ์ตูนต่างๆ ที่เด็กๆชอบดูการ์ตูนเหล่านี้ ก็เพราะว่าเด็กๆสามารถจินตนาการไปพร้อมกับตัวการ์ตูนดังกล่าวได้อย่างไม่สิ้นสุดค่ะ ในวัยเด็กนี้เด็กๆจะมีจินตนาการที่ดีกว่าผู้ใหญ่ค่ะ เนื่องจากเด็กมีกรอบความคิดน้อยกว่าผู้ใหญ่ ความรู้ของเด็กยังไม่มาก พวกเขาจึงใช้จินตนาการเป็นหลักค่ะ แล้วจินตนาการส่งผลดีต่อสมองอย่างไร เด็กทารกเกิดมาพร้อมกับเซลล์สมองถึง หนึ่งแสนล้านเซลล์ค่ะ ในเซลล์สมองหนึ่งเซลล์จะแตกกิ่งก้านสาขาอีกเป็นร้อยเป็นพันไปเกาะเกี่ยวกับเซลล์สมองอื่นๆ ทำให้เกิดการโยงใยเป็นเครือข่าย ทำงานประสานกันเหมือนชุมสายโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งการเชื่อมต่อประสานปลายประสาทเหล่านี้ยิ่งมีมากก็ยิ่งดีค่ะ เพราะเป็นตัวที่จะชี้ว่าเซลล์สมองมีสมรรถภาพดีมากน้อยแค่ไหน ในช่วง สาม ปีแรกของชีวิต เซลล์สมองจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนถึงอายุ สาม ขวบ สมองก็จะพัฒนาไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ ซึ่งการพัฒนาสมองในช่วงนี้ เด็กๆต้องใช้ประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอ รวมถึงจินตนาการเพื่อต่อยอดความคิดในด้านต่างๆเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อเด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เซลล์สมองจะลดลงเหลือแค่ ห้าหมื่น ล้านเซลล์เท่านั้นเองค่ะ เซลล์สมองก็เหมือนอวัยวะอื่นๆในร่างกาย หากใช้งานบ่อยๆ ก็จะเติบโตและมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีเยี่ยมค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ถูกใช้งานเลยก็จะฝ่อและถูกเม็ดเลือดขาวจับกินจนหมด แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าผู้ใหญ่ที่มีเซลล์สมองน้อยกว่าเด็กทารกแรกเกิดจะฉลาดน้อยลงนะคะ เพราะสมองจะดีหรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเซลล์เพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการเชื่อมต่อของปลายประสาทต่างๆอีกด้วยค่ะ และเพื่อให้เซลล์สมองและการเชื่อมต่อของปลายประสาททำงานได้อย่างดีเยี่ยม เด็กๆจึงควรถูกกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้า โดยการทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูการ์ตูน เล่นเกม หรือการได้เล่นสนุกออกกำลังกาย อย่างการมาเล่นที่สวนน้ำ ก็เป็นอีกหนึ่งในการเสริมสร้างจินตนาการในทางสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆค่ะ
Forsaken. Oh, my whim, won't you fall once more?
หลายคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีจินตนาการแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยฝึกกันได้ค่ะ เพียงแค่ทำใจสบายๆนะคะ แล้วก็ฝึกคิดในแง่บวก คิดนอกกรอบนะคะเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะมีความคิดที่จินตนาการได้แล้ว
ครับตอนนี้เราก็ได้ความรู้เรื่องจินตนาการกันไปเยอะละเพราะว่าเราสามคนไปสร้างจินตนาการกันดีกว่า
ไปตามกันต่อเลย
We were searching for a comet, just a crumb. This world I wanted beckons to come. And if I had a little fragment, I could wish on stars less stagnant magic. From the depths of this part, our rest to stress is way from afar. Imagine this world of you from it all. She said, boy, you know it's all right here. See my face, you know why I waken.
ท็อปท็อปดูดิ ปังย่าเล่นแต่เครื่องเล่นซ้ำๆอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่แพม
No, I'm forsaken.
ทำไมเด็กถึงชอบดูการ์ตูน ฟังเพลง อ่านนิทานเรื่องเดิม หรือเล่นของเล่นเดิมๆ คงเป็นความสงสัยที่เคยเกิดขึ้นกับคนที่เคยใกล้ชิดเด็กๆ ใช่ไหมคะ สาเหตุที่เด็กๆ ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ ก็เพราะว่าการที่เราทำอะไรซ้ำไปซ้ำมาและคาดเดาได้ จะทำให้เด็กๆ รู้สึกสบายใจ เด็กๆ จะสามารถรู้ได้ว่าอะไรจะเป็นสิ่งต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการในเรื่องความเชี่ยวชาญต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ และยังช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่แม่นยำมากขึ้นของเด็กๆ ก่อนวัยเรียนอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะ ปังย่าก็หายไปเลย
โหก็ต้องยอมเขาวันนี้วันของเขาครับโซนสวนน้ำเด็กปล่อยกับปังย่าไปเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันของเรา
โอ้โหตื่นเต้นรอเวลานี้มานานแล้วครับพี่แพม
ใช่ รับรองว่าเครื่องเล่นที่เราจะไปเล่นเนี่ย สนุกสนานดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนี่นะคะ
จัดไปเลยครับ
และวันนี้นะคะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะ แพมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเก็บความรู้วิทยาศาสตร์ในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นฝนตกถนนลื่น รวมถึงการ์ตูน มีผลต่อจินตนาการของเด็กอย่างไร แล้วจินตนาการเสริมสร้างสมองของเด็กอย่างไร คงจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ
ครับผมและที่สำคัญเลยวันนี้เขาต้องขอขอบคุณสถานที่นี้เลยสวนน้ำ Cartoon Network Amazone ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราในถ่ายทำในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็ดูแลเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ใช่เลย
ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ที่นี่กันอีก
จะเป็นวันของเราแล้ว
ใช่นะคะ ยังไงก็ติดตามชมกันด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I see bits of you. I hope you find your head under beaming moon. Oh, oh, oh. See my face, you know why I waken. Free my brain, you know I'm forsaken. Oh, my whim, won't you fall once more? Fall once more. Oh, oh, oh.